มีการจับตัวประกันประชาชนกำลังตกอยู่ในอันตราย
อ่ะ <coughs> เอามารีวิวด้วยกันดิ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ประท้วงยาไปเซเว่นมา
ข้ามถนนหน้าปากซอยก็อันตราย
แล้วก็จะมารีวิวของเล่นคินเดอร์จอย เพราะว่าเราไม่รู้จะทำคลิปอะไรนั่นแหละเออ
มอบตัวซะเด็กติดยาตอนนี้ตำรวจเราล้อมไปหมดแล้ว
อ่ะพอเถอะ
อ่ะรีวิวกันเลย
ไม่มีทางสำหรับไอ้พวกตำรวจโง่ๆ
มืดมากเลยอะ
ใช่หนังหน่อย
กูจะไม่ยอมหยุดปล้นร้านอิเล็กทรอนิกส์จนกว่ากูจะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกถ้ามึงอยากรวยทำไมไม่ปล้นธนาคารข้างๆละวะ ฮ่าฮ่าไอ้โง่สกุลเงินลิงกังของพวกมึงไม่มีความหมายไม่อยู่ต่อหน้ามูลค่าของบิต
มัว
อะไรอ่ะ
คอยน์เพราะฉะนั้นส่งคอมประกอบชุดน้ำที่มีการ์ดจอ
แต่แกะ
หนึ่งพัน ตัวติดตั้งพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด กูจะเอาไปขุดบิตคอยน์แล้วกูจะเอาไปดู
มันคืออะไรทุกคนช่วยบอกหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถาม
ได้เลยเราจะหามาให้แต่ระหว่างนี้ได้โปรดจะทำลายตัวประกันด้วยวิชา
อะไรวะอันเนี้ย เป็นนกอ่ะ
ไหนอะไร
ปรมาจารย์กังฟูสายไปแล้วกระเจ้า มันต้องมีอะไรที่เราสามารถจัดการได้สิโอเค
ขอโทษ
ตัวเชี่ยอะไรแก
สารวัตรผมพร้อมแล้ว
เราได้สีอะไร
วางปืนลงเดี๋ยวนี้
สีแดง
แดง
นะจ่านิวัฒน์แกจะเอาปืนไปยิงเยาวชนไม่ได้นะ
รีวิว
แต่เขาเป็นเด็กติดยาน่ารังเกียจทำไมเราไม่กำจัดเขาล่ะ
อืม
ฟังไว้นะจ่านิวัฒน์เยาวชนคือสิ่งสวยงามและบริสุทธิ์พวกเขาคือก้าวต่อไปของการเดินหน้าของประเทศชาติแต่ด้วยความอ่อนต่อโลกพวกเขาจึงบอบบางอ่อนไหวและง่ายต่อการชักจูง
อะไรเนี่ย
จะให้ผู้ชมดู
ของอำนาจมืดโดยวิดีโอเกมและอินเทอร์เน็ตและไอทอนและไอทอน
นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู
เพราะฉะนั้นเราจะทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ที่โตแล้วเขาทำกัน
เนี่ย
ไม่ต้องลูก
น่าเกลียดมาก
มีอะไรจะทำเสียงก่อนตายไหม
โอเคเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เขาก็จะ
ปืนนั่นนายทำอะไรนะ
เปิดขายของออนไลน์ใน Shopee นะคะ
ฮ่า
ขายตุ๊กตามือสอง
แกรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ
ตัวละ ห้าสิบบาท ไปอุดหนุนได้นะ บ๊ายบาย
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังโอเค
สวยงาม